สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติม SausageMan ราคาถูก ตอนนี้ทาง Top Up Gamer ได้มีบริการเติมเกม SausageMan แล้วนะครับ ใช้เพียงเลข ไอ ดี ในการเติมหลังจากนั้นนะครับ รอเพียง ห้าถึงสิบ นาทีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมใช้บัตร Razer แท้ทุกใบนะครับ ไม่มีโดนแบนปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ และทางร้าน Top Up Gamer นะครับได้มีบริการเติมเกมอื่นๆ อีกมากมายนะครับ เช่น อาร์ โอ วี Free Fire Hearthstone Pubg Mobile Legends of Runeterra LOL Wild Rift เพียงคุณแอดไลน์ไปที่ แอท Top Up Gamer นะครับอย่าลืมเครื่องหมายแอดด้วยนะครับไม่งั้นจะหาไลน์ไม่เจอนะเติมถูกเติมเร็วเติมปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้อง Top Up Gamer ครับอย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะครับสำหรับใครที่กำลังหา ไอ ดี เกม SausageMan หรือว่าหาชุดที่ไม่วนกลับมาขายแล้ว สามารถทักมาซื้อที่เพจ เอส เอส เอ็ม Shop ได้เลยนะครับและเพจนี้ก็มี ไอ ดี SausageMan ให้เราเลือกซื้อเยอะแยะมากมายเลยนะครับหรือว่าให้เพจนี้ช่วยหา ไอ ดี ก็ได้นะครับสะดวกและปลอดภัยแน่นอนครับผม
ปกติเล่นดึกๆใช่ปะ
สามทุ่ม
เดือดกว่านี้ไหมดึก
ก็เดือดบ้างไม่เดือดบ้างแล้วแต่ตา ก็มีพี่พี่ก้าวพี่ก้าวช่วยเล่นอ่ะพี่ก้าวเขาก็เล่นเล่นดีอยู่เล่นง่าย <coughs> พี่ก้าวเล่นใน iPad
ๆเออ
iPad mini
ผมตก
ฮะ
ผมตก
ชิบหาย หาเมืองรอเลยจะตามไป เฮ้ยเฮียมีคน
เฮ้ย เสียงอะไรวะ
มีคนสารเดี๋ยวหลังมึงอะ
โอ้ย
เต็มเลย ใช่วะตัวเดียววะ
โอ้ลอง ลองผมก็มีคน อ๋อ <laughs> ฉีกไม่โดน <laughs> ไม่ยาเลยอะ
อย่าเอานี่ไปเอานี่ไปนี่ไปโยนละ มีอันหนึ่ง
It's down.
โอ้ยอ๋อคนยอม
Eliminated.
จีเอ้ย
My reason. Thanks.
ตายปะ
เฮ้ยใครโทรมาวะ แป๊บนึงซันโทรศัพท์เข้าเชี่ยเอ้ยใครมันโทรมาตอนนี้วะ โอ้กูละเซ็ง
เอาไปชุบได้ใช่ไหมเก็บเรียง
ชุบได้ชุบได้ชุบได้เก็บแล้ว เดี๋ยวไปชุบเดี๋ยวไปชุบเลย แป๊บหนึ่งนะ
มันมันไม่ขึ้นให้เก็บวะ โอเค อือ
จะเอาอะไรวะ
ได้ครับได้ละ
หาว่ายน้ำอยู่เจอคนไอเวน เฮ้ยในเมืองนี้มีคนว่ะสันมายังวะ
กำลังไปกำลังไป
เมืองนี้มีคนนะ
เอาไงอ่ะให้ผมขึ้นไปเลยไหม
อ๋อมาหัวมันอยู่ตรงนู้นเลยว่ะนู่นนู่นนู่น
Spot an enemy.
ข้างนอกเมืองว่ะ
อ๋อไม่ถึง
อยู่นอกเมืองอยู่นอกเมือง ไปไหนอะ
เกียน ไม่มีคนฟาร์มเหรอเนี่ย
มีคนขับรถมาหาพี่ว่ะ
อ่ะแป๊บนึงดิ ไหวเปล่า
น็อกสอง
เออ
โอ้ยเชี่ยมาขับหุ่นยนต์
คืออะไรอ่ะ
หุ่นยนต์ไง ช่วยกันสเปรย์หุ่นยนต์หน่อยหุ่นยนต์ตรง นี้
Spot an enemy.
กำลังไป โหโคตรไกลเลย ไหวไหม
ไม่ไหวก็ต้องไหววะจังหวะเนี้ย
เฮ้ยไม่แตกเหรอ
น็อก
ทางนี้ก็น็อก
หมด แม่งเอ้ยรักหนาววะ อย่าอย่าอย่าให้พี่เอาจริงใครยิงพี่มาอีกอะ หมด ฮึอย่าให้พี่เอาจริง
อ้าวคูณสองเนี่ยว่ะ
กูยิงไปสิบเอ็ดตัวแล้วสัตว์จะเก็บของอยู่เลยใช่ไหม
ใจเย็นดิ
โอเคโอเค
ศึกษาของอยู่
เอาสโคปไกลปะมีสโคปไกลเหลือนะ
เออ ลั่น มีคูณสามแล้ว
มีคนสี่เหลือ
อ๋อ
เฮ้ย
อ๋อคนเหรอ
คนคนคน เท่าไหร่เท่าไหร่พี่เองเหรอพี่เอง ลูกบอลลงน้ำได้นะเว้ย ลอยบนน้ำอ่ะ
อ่าฮะ
วงต้องข้ามฝั่งว่ะ
อ๋ออย่างช้าเลย
เปียกเก็บปืนดิ <laughs>
อ่ะ
เฮ้ย
อ่ะ
เขาเรียกว่า reflex หมอลำ airdrop ตกหน้าเรา
เก็บกระสุนมาวะ
กระสุนอะไร
กระสุน กระสุนเอเค
เอเคไม่มีว่ะมีอยู่สามสิบนัดไม่มีอยู่สี่สิบนัดใส่คาไว้อยู่ เอา airdrop กัน airdrop อยู่ข้างหน้าเรา
ตะเกียง อันที่สาม
กอซ่าหรือเปล่า อุ๊ยหืมสวย เฮ้ย ทันคน โอ้โหกูเกือบตาย ตรงนี้เป็นบอท
เนี่ย บอท
หัดกินไส้กรอก
อะไรเนี่ยไม่มีกระสุนให้
ลูกทองไม่มีเลยเหรอวะลูกโอเคนะ
ก็ยิงไม่โดนโอเค สิบหก เหลือสามคนแล้ว เนี่ย
ตัวท้ายน่าจะตัวท้ายน่าจะเป็นบอทอะ
นี่ก็ นี่ไงบอทบอท
บอทยิงโคตรแรงเลย เด็ดเคไททัน ไททัน